ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ กดบล็อกฝาของ งาน เบี้ยแก้นะครับก็เป็นงาน เบี้ยแก้องค์นี้นะครับ วันนี้ก็จะชมกันแบบยาวๆเลยนะครับ ชมแบบยาวๆไปเลยครับ การกดฝาหลังของเบี้ยแก้เราก็ต้อง เราจะไม่ ให้ป่องมากนะครับเราจะแค่ เอาแค่พอให้สวยก็พอนะครับ เราก็วางบล็อกตัวผู้นะครับ วางบล็อกตัวผู้ไปเลย สักครู่นะครับ เราก็จะลนไฟจน พลาสติกอ่อนนะครับ ลนไปเรื่อยนะครับ พออ่อนได้ที่แล้วก็ ฝานะครับ ใช้บล็อกตัวเมียกดนะครับ ขยับนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้คลิปหนีบไว้นะครับ เราไม่ต้อง ใช้มือกด แล้วก็เปิดลมนะครับเปิดแอร์ปั๊ม เปิดแอร์ปั๊มไม่ต้องป่องมากนะครับ เอาแค่พอสวย อันนี้เป็นฝาหลังนะครับ ก็ปรับลม เป็นระยะนะครับเพื่อให้ ได้ ตามปล่องที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะให้ป่องแค่ประมาณนี้นะครับ เราจะไม่ป่องมากนะครับนะฮะ นะครับ ป่องประมาณนี้เอาแค่สวยๆนะครับ เพราะว่า อันนี้จะเป็นตัวประกบด้านหลังนะครับ ของเบี้ยแก้นะครับ เราจะ ใช้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะ ไปกด ฝาหน้านะครับ ฝาหน้าเนี่ย เราจะใช้แอร์ปั๊มเนี่ย มันจะป่อง คือ แรงของตัวนี้เนี่ยน้อยครับ แต่เราต้องการที่จะให้ป่องเยอะเนี่ย เราก็จะมีเทคนิคอีกนะครับสำหรับฝาหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดู สำหรับการเดินฝาหน้านะครับ เราจะไม่ใช้ตัว แอร์ปั๊มนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ